เที่ยวบินมาอีกแล้ว เจ้าหน้าที่ ที ซี Thailand ประกาศเพิ่มอีก สาม เที่ยวบินในวันนี้นะครับ จะเป็นเที่ยวบินสายการบินอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิป และเจ้าหน้าที่เตือนนะครับ ตรวจวันสัมภาษณ์ให้ดีๆ แสดงว่ามีผู้ที่มาสัมภาษณ์ผิดวันหลายท่านนะครับ เพราะว่าหากท่านมาผิดวันเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์โดยทันทีนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก็เริ่มจากข่าวดีกันก่อนนะครับ ข่าวดีก็คือจากการที่ ช่อง Lungnoi นะครับทำนายไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ บอกว่าในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยน่าจะยังไม่หมดนะครับ ที่เขาจะประกาศ วันที่ สิบเจ็ด น่าจะมี สามถึงสี่ เที่ยวบินนะครับ วันนี้มีการประกาศเพิ่มอีก สาม เที่ยวบินนะครับ รวมเป็น สี่ เที่ยวบินแล้วสำหรับวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ เที่ยวบินแรกเป็นสายการบิน Emirates เที่ยวบิน อี เค สามเจ็ดเจ็ด และไปต่อเครื่องเที่ยวบิน อี เค สองสามหกสาม เที่ยวบินที่สองเป็นสายการบินไทย เป็นเที่ยวบิน ที จี สี่ห้าแปดสาม บินตรงจากสุวรรณภูมิไปที่เทลอาวีฟอิสราเอล และเที่ยวบินที่สาม เที่ยวบินสุดท้ายเป็นสายการบิน แอล อัน อิสราเอล แอร์ไลน์ เที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์แปดสอง ก็บินตรงจากสุวรรณภูมิไปที่เทลอาวีฟอิสราเอลเหมือนกันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามเที่ยวบินที่เจ้าหน้าที่ประกาศเพิ่มเติมนะครับ สรุปแล้วนะครับ หมายเลขที่ประกาศตอนนี้วิ่งไปถึงหมายเลข หนึ่งห้าสาม เอ็กซ์ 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 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ มาสัมภาษณ์ในวันที่ สี่ เมษายนนะครับ ดังนั้นนะครับเที่ยวบินต่อไปก็คาดว่าจะเป็นผู้ที่มาสัมภาษณ์ในวันที่ สี่ เมษายน แล้วก็บวกวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนด้วยนะครับ อันนี้คาดเดานะ ส่วนใครที่โดนข้ามคิวไปก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะย้อนกลับมาเก็บตกให้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง สรุปรุ่นที่ สิบแปด มีผู้บินไปทำงานแล้ว เก้าร้อยห้า คนนะครับ แยกเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ยี่สิบแปด พฤษภา หนึ่งร้อยหกสิบ คน ยี่สิบเก้า พฤษภา สามสิบ คน วันที่ สิบ มิถุนายน สองร้อยยี่สิบ คน วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หนึ่งร้อยสามสิบ คน วันที่ สิบสอง มิถุนายน สามสิบ คน แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หนึ่งร้อยหกสิบ คนนะครับ รวม เก้าร้อยห้า คน อ๋อ ต้องหัก รุ่นที่ สิบเจ็ด ออกอีก ห้า คนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขกลมๆตอนนี้คือ เก้าร้อย คนนะครับ สำหรับคนที่ได้บินไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณเจมส์นะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นสมาชิกในกลุ่มนั่นแหละ ก็จะเอาข้อมูลมา แชร์ให้สมาชิกในกลุ่มดูนะครับ เก้าร้อย ก็ถือว่าเป็นเลขสวยนะ พรุ่งนี้ใครสนใจวันที่ สิบหก ก็ลองจัดไปสักนิดนึงนะ เผื่อมีโชคนะครับ เที่ยวบินรอบต่อไปนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายนแล้วล่ะ วันที่ สิบเจ็ด น่าจะหมดแล้วนะครับ วันที่ สิบแปด ช่อง Lungnoi มั่นใจแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีรุ่นพี่นะครับมาฝากข้อความไว้นะครับ บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนไปทำงานที่ทำงานเขา สี่ คน โดยจะบินมาวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ สิบแปด ช่องหน่อยนำเสนอเลยนะครับ อย่างน้อยต้องมี สาม เที่ยวบินนะครับ เดี๋ยวเราลุ้น อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็เป็นวันเสาร์นะครับ หรือถ้าเจ้าหน้าที่ยังดำเนินการไม่เสร็จก็อาจจะเป็นประกาศสัปดาห์หน้าก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ พวกเราใจเย็นๆแล้วกัน ถือว่ารุ่นที่ สิบแปด เนี่ยเจ้าหน้าที่ทำงานเร็วสุดๆแล้วนะ น่าจะเป็นนโยบายของหัวหน้าคนใหม่ของอิสราเอลนะครับ ทำงานชัดเจนโปร่งใสรวดเร็วนะครับ ข้อมูลนี้แบบให้พวกเราแบบเต็มที่เลยนะ เพราะฉะนั้นใครไม่ผ่านเนี่ยต้องเสียใจด้วยจริงๆนะ คือถ้าเป็นตรวจสุขภาพเนี่ยเข้าใจอันนั้นเป็นเรื่องของร่างกายเนาะ แต่ถ้าคุณไม่เตรียมตัวนะครับ ข้อมูลคุณไม่มีเลยนะครับ หรือบางคนสำมะเลเทเมานะครับ กินกาแฟน้ำหวานก่อนวันมาตรวจโรค อันนั้นก็ช่วยไม่ได้นะ อันนี้ก็คือคุณไม่ดูแลตัวเองนะครับ ก็โดนตัดสิทธิ์ไปนะครับ ทีนี้ขอพูดอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ที่วันนี้ทางเพจ ที ซี Thailand ก็แจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ออกมานะครับ ว่าอย่าลืมตรวจเช็คเลขประจำตัว running number นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในการสัมภาษณ์ด้วยความห่วงใยจากเจ้าหน้าที่ ที ซี นะครับ บอกแบบนี้หมายความว่ายังไงนะครับ ก็ตีความได้ว่ามีบางท่านนะครับ น่าจะไปผิดวันแล้วล่ะ ถ้าไปผิดวันก็คือถูกตัดสิทธิ์นะครับ เรื่องนี้ง่ายมากเลยนะ เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดในโลกเลยนะครับ แค่เราใส่ใจและตรวจสอบมันเท่านั้นเองนะครับ แต่เรื่องง่ายๆแบบนี้แหละที่หลายท่านพลาดนะครับ และการพลาดเรื่องง่ายๆแบบนี้ โทษมันคือประหารนะครับ คือถูกตัดสิทธิ์ไปทำงานที่อิสราเอลนั่นเอง จริงๆช่อง Lungnoi เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เกือบประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วแล้วล่ะนะครับ บอกว่าตรวจสอบวันสัมภาษณ์ยังไงไม่ให้มาผิดวันนะครับ ยอดวิวก็กระจิตนึงนะครับ ไม่เยอะ ก็ไม่เป็นไรใครไม่ใครได้ดูก็รอดไปนะครับ ใครไม่ได้ดูก็เดี๋ยวทบทวนให้แล้วกันนะครับ คือที่มาเนี่ยมันมีคนมาแจ้งในกลุ่มนะครับ ว่าเขาเข้าใจผิด ทีแรกนึกว่ามาสัมภาษณ์วันนี้นะครับ แต่กลายเป็นว่ามันอีกวันหนึ่งนะครับ มันกลายเป็นว่ามันวันสัมภาษณ์ของเขาอยู่เมื่อวานแล้วนะครับ มันเลยไม่ได้สัมภาษณ์นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ตัดสิทธิ์เข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการตรวจสอบวันสัมภาษณ์นะครับ เราตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนนะครับ บนหน้าเพจ ที ซี Thailand นะครับ อันนี้หลักการง่ายๆเลยนะครับ คุณหมายเลขไหน คุณก็ลองไล่ดูนะครับ ถ้าคุณดูแล้วว่าเป็นวันไหนนะครับ ให้คุณไปถามเพื่อน หรือว่าญาติพี่น้องคุณนะครับ ใครก็ได้นะครับ คุณไปถามเขาเลยว่าวันที่เราจะไปสัมภาษณ์ ตรวจดูแล้วเป็นวันไหนนะครับ ถ้า เราไปถามคนอื่นแล้วคนอื่นให้คำตอบที่ตรงกันนะครับอันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันชัวร์นะครับไม่น่ามีปัญหาว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับคงไม่พลาดหรอกถ้าถ้าสองคนดูด้วยกันแล้วนะครับแล้วมั่นใจว่ามันเป็นวันนี้นะครับยังไงคุณก็ไม่พลาดในวันสัมภาษณ์นะครับแต่ช่อง Lungnoi มีอีกวิธีหนึ่งนะก็คือเอ่อช่อง Lungnoi ลงทุนนะครับไม่ใช่ลงทุนหรอกใช้ เอ ไอ นะครับทำการเขียนเว็บให้นะครับโดยเป็นเว็บตรวจสอบวันสัมภาษณ์นะครับช่องหน่อยไปวางไว้ที่โน้ตกลุ่มไลน์นะครับอันนี้ไม่เผยแพร่ออกข้างนอกนะครับสำหรับใครที่อยากใช้งานต้องเข้ากลุ่มไลน์ช่อง Lungnoi แล้วก็ไปดูที่โน้ตนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมีวิธีการตรวจสอบยังไงนะอ๋อก่อนไปดู ตัวอย่างนะครับหมายเลขที่อยากให้ทุกคนจำก็คือหมายเลขหนึ่งห้าห้าหกเจ็ดแปดนะครับขอยืมหมายเลขนี้นิดนึงนะใครตรงกับเลขนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้ท่านอื่นนะครับในการที่เรียนรู้ในการตรวจสอบนะครับ หนึ่งห้าห้าหกเจ็ดแปดเป็นวันไหนครับถ้าเราดูด้วยสายตานะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมถูกไหม อันนี้คือเราตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนนะจำไว้นะหนึ่งห้าห้าหกเจ็ดแปด ทีนี้ในโน้ตกลุ่มไลน์ช่อง Lungnoi นะเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ลิงก์ตัวนี้ที่ลุงได้ทำเป็นระบบตรวจสอบคิวสัมภาษณ์เดือนพฤษภาคมให้นะครับกดที่ลิงก์ไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับมันก็จะขึ้นว่าระบบตรวจสอบวันที่สัมภาษณ์เดือนพฤษภาคมนะครับ อ่าก็ใส่หมายเลขตรงนี้นะครับ เมื่อกี้หมายเลขอะไรนะหนึ่ง ห้าห้าหกเจ็ดแปดนะครับจากนั้นกดตรวจสอบวันที่สัมภาษณ์ครับ ระบบมันจะคำนวณให้นะครับบอกว่าเป็นวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้าตรงกันนะครับก็น่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่คุณจะไปสัมภาษณ์ไม่ผิดวันนะครับใครสนใจก็เข้าไปใช้เว็บนี้ที่กลุ่มไลน์ช่อง Lungnoi นะครับสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับแล้วก็มันจะมีคำถามก่อนที่คุณจะเข้ากลุ่มนะครับว่าคุณสนใจไปทำงานที่ประเทศไหนนะครับให้คุณตอบว่าอิสราเอลหรือรุ่นที่สิบแปดก็ได้นะครับจะอนุมัติเข้ากลุ่มให้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ลุงอัดก่อนที่ลุงจะไปเดินออกกำลังกายเนาะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้ลุงแย่มากนะครับก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆก่อนที่คุณจะไปทำงานที่อิสราเอลงานที่อิสราเอลหนักมากนะครับถ้าดูแลสุขภาพไม่ดีแล้วไปทำงานน่ะท่านอาจจะไม่สบายแล้วอาจจะถูกส่งตัวกลับได้นะครับ เป็นความห่วงใยจากช่อง Lungnoi แล้วกันนะครับหวังว่าทุกท่านจะได้ไปทำงานที่อิสราเอลในเร็ววันนี้นะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ